เช้าวันพฤหัสที่
มิงกะลาบา
อะไรที่ห้าแล้วมั้งวันนี้กันเนี่ย
ภาษาพม่าก็บอกว่าสวัสดี
วันพฤหัสที่หกนะฮะ
รุ่งเช้าของวันต่อมาที่โรงแรมที่เราพักก็เตรียมที่จะเช็คเอาท์เพื่อที่จะเดินทางตั้งแต่เช้ามืด ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณรอบๆสระน้ำใกล้ๆกับโรงแรมที่เราพักนั่นเอง
เจ้าอย่าระทมเมื่อฟังรักพี่เฉลย
จากนั้นก็ขึ้นเครื่องบินเป็นไฟล์ที่สองภายในของพม่ามุ่งไปสู่เมืองมัณฑะเลย์ เราไปถึงสนามบินมัณฑะเลย์ตอนเช้าก็นั่งรถจากสนามบินเข้าสู่ตัวเมืองอีกครั้งหนึ่งประมาณ
เสียงพิณนี้จงเป็น
สี่สิบ นาที เพราะสนามบินนั้นอยู่นอกเมืองไปไกล
มองมาหน่อยมองมาหน่อย
ในระหว่างนั้นก็นั่งรถร้องเพลงสนุกสนานกันไป
เออ เสียงใครเมื่อกี้
บน
ตามประสา
ฟ้าดิน
ซุ่มหมักมวน
เสียงพิณนี้จงเป็นสื่อ ความซื่อข้าเอ๋ย
อ่ะต่อไปอีก
พอแล้วขอบคุณมากค่ะเสียงสูงกว่านี้ไม่ได้ละ ได้แค่นี้ถ้าคนอื่นคนอื่นต่อไป นันทวดี โนดก็ร้องไอ้หน่อยไอ้ติ๋มร้องได้หมดเลย สมมิตรอาจจะเอาเพลงอะไรสมมิตร เอาได้ยี่สิบสามนะคะซากรักของจันทราค่ะ
เย้
ค่ะ ไม่ก็ช่วยช่วยกันนะคะทั้งคันรถเพื่อที่จะได้สนุกร่วมกันค่ะ
จะหลีกหลีกหนี มอบใจรักและภักดีไม่นึกว่า ลืมถ้อยคำที่พร่ำเชยชม
นี้เป็น
ระหว่างทางจากสนามบินสู่มัณฑะเลย์เราก็ผ่านอีกเมืองหนึ่งคือเมืองอมรปุระ เรามาพม่าเที่ยวนี้เมืองที่ไปเที่ยวนั้นมีแต่เมืองหลวงเก่าทั้งนั้นเช่นเมืองหงสาวดี เมืองพุกาม หรือแม้แต่มัณฑะเลย์ที่เราจะไปก็เป็นเมืองหลวงเก่าของพม่า ในเส้นทางนี้เราก็แวะชมอาชีพวิถีชีวิตพื้นเมืองของชาวเมืองอมรปุระเช่นการทอผ้าการทำเครื่องปั้นดินเผาต่างๆซะก่อนแล้วค่อยเข้าไปสู่เมืองมัณฑะเลย์ และเนื่องจากช่วงนี้ยังเช้าอยู่ไกด์ก็เสนอข้อคิดให้พวกเราว่าจะพาไปทำบุญใส่บาตรเอาไหมนะก็เลยตกลงคณะเราก็ไปตักบาตรกัน เขาบอกที่พม่านี้จะตักบาตรกันตอนสายๆประมาณสี่โมงห้าโมงเช้านี่ยังใส่บาตรอยู่ยังไม่ได้ฉันอาหารเพราะท่านจะฉันตอนเพลครั้งเดียว
จะมาใส่บาตรกันตอนเช้า
ก็เลยพากันไปที่วัดมหากันดายง
ตอนนี้พระกำลังอาบน้ำอยู่นะ
ซึ่งที่นี่มีพระภิกษุสามเณรมากมายนับพันรูปอยู่ที่นี่บอกคล้ายๆกับเป็นวิทยาลัยสงฆ์
ที่นี่เขาจะใส่ประมาณ เช้าถึงเที่ยงห้าโมงยังใส่บาตรอยู่อันนี้เป็นเหมือนกับวิทยาลัยสงฆ์เป็นสำนักสงฆ์
หรือเป็นสถานที่เรียนที่ศึกษาของพระภิกษุสงฆ์ต่างๆอยู่ที่เมืองมัณฑะเลย์ และช่วงจังหวะที่เราไปนี้พระภิกษุสงฆ์ก็กำลังอาบน้ำอยู่พอดี นะ คณะของพวกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะเราไม่มีอะไรไปใส่บาตรจะทำยังไงดีนะฮะไกด์ก็บอกว่าไม่เป็นไรที่นี่การใส่บาตรไม่เหมือนที่บ้านเรา เพราะทางวัดเขาจะเตรียมข้าวหุงเอาไว้หมดหุงใส่หม้อใส่กระทะใส่อะไรใหญ่ๆอย่างที่เห็นอยู่นี้พระก็จะมีพาย
ทีนี้เตรียมข้าวเพื่อที่จะตักบาตรนะข้าวหุงไว้เยอะ
ไป กวนไปชงขึ้นเพื่อไม่ให้ข้าวติดให้ข้าวเหนียว
ต้องมา
ข้าวที่หุงไว้ทั้งหมดนี้ก็จะให้โยมญาติโยม
ใช้พายเพื่อที่ทำไม่ให้ข้าวติด
ไปตักใส่บาตรให้พระเท่านั้นเอง
เหนียว
ฉะนั้นเราไม่ต้องเตรียมอะไรไปยกเว้นเงินถ้าจะถวายอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนข้าวนั้นทางวัดหุงไว้ให้เรียบร้อยแล้วหน้าที่เราก็ไปแค่ยืนตักข้าวใส่บาตรให้พระ
อ่าทีนี้จะตักบาตรถึงเวลาประมาณสี่โมงห้าโมงเพราะเขาฉันกันวันหนึ่งมื้อเดียวนะ อ่าก็จะเตรียมไว้ภายในวัดเนี่ยพระก็จะเดิน มาแล้วก็ตักบาตรอยู่ภายในวัด
ที่นี่ก็มีทั้งชาวพื้นเมืองชาวบ้านที่คอยใส่บาตรทำบุญอยู่นะซื้อผลไม้ซื้ออะไรมาใส่อีกส่วนหนึ่งก็มี และขณะเดียวกันก็มีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือนักท่องเที่ยวอื่นๆก็มาคอยใส่บาตรมาดูประเพณีวัฒนธรรมว่าเขาทำกันอย่างไร
ที่ใส่ชุดขาวๆโน้นคือ คล้ายๆเป็นเตรียมที่จะบวชนะยังไม่ได้บวช พระกำลังจะเดิน เข้ามาบิณฑบาตนะฮะ พระที่นี่มีมากนะเป็นจำนวนพันมีทั้งพระทั้งสามเณรนะครับ
เวลาใกล้จะได้เวลาบิณฑบาต
สีจีวรพระที่นี่จะไม่เหลืองจะออกมาเป็นสีน้ำตาล
พระภิกษุสามเณรก็จะมาเข้าแถวรอกันเป็นแถวทั้งหมดเรียงรออยู่
สี ปนแดง
ก็รอสัญญาณกระดิ่งหรือระฆังดังขึ้นเท่านั้นเองก็จะเดินผ่านให้
เห็นว่าพระจะต้องตั้งขบวนนะฮะ
ประชาชนได้ใส่บาตรตาม
เยอะ ตลอดถนน
ที่เตรียมเอาไว้
แต่โน้นยาว
เมื่อได้เวลาสัญญาณระฆังดังขึ้น พระภิกษุสงฆ์ก็เดินมาเป็นแถวตามแนว เพื่อให้ประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนได้ใส่บาตร หลังจากได้รับข้าวที่ใส่บาตรไปแล้วพระก็จะเดินเข้าไปสู่ภายในอาคารศาลา ซึ่งในอาคารศาลานั้นก็จะมีกับข้าวตั้งโต๊ะเป็นสำรับไว้ให้หมดแล้วนะเพียงแต่ถือ เตรียมข้าวในบาตรไปนั่งฉันเป็นวงเป็นวงโต๊ะ ภายในนั้นเท่านั้น สังเกตอีกอันหนึ่งก็คือพระสมณเณรที่นี่มักจะมีผ้าเหมือนกับผ้าเช็ดหน้าผ้า อะไรที่คล้องแขนทางซ้ายนะฮะ ระหว่างบาตรกับมือแขนนั้นจะมีผ้าทำความสะอาดหรือผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือก็แล้วแต่ พระท่านก็จะเดินไปเรื่อยๆบางจุดท่านก็ไม่ยอมเปิดฝาบาตรก็เดินผ่านไปเราก็ยังไม่ต้องใส่ ถ้าหากพระหยุดแล้วเปิดฝาบาตรเราก็สามารถใส่ได้ ส่วนสมณเณรที่นุ่งขาวห่มขาวนี้เขาบอกว่าเป็นผู้เตรียมที่จะบวชเท่านั้นเองนะยังไม่ได้บวชมาปฏิบัติมาฝึกอยู่ภายในวัด หลังจากที่ได้รับใส่บาตรเสร็จสิ้นแล้วก็ไปนั่งฉันภายในโรงฉัน ซึ่งมีสำรับกับข้าวเตรียมไว้ให้หมดแล้ว หลังจากฉันเสร็จแล้วพระภิกษุสามเณรก็ถือบาตรกลับไปสู่ที่พักอันเป็นศาลาหรือเป็นคล้ายๆที่พักสงฆ์อยู่ด้านข้างกัน ส่วนคณะเราก็ได้ไปทำบุญนะถือโอกาสทำบุญร่วมกันอยู่ต่างประเทศอีกสักครั้งหนึ่งนะ เพื่อเป็นกุศลในการเดินทางไปท่องเที่ยวครั้งนี้ ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ท่านมารับศรัทธาจากคณะของเรา และที่นี่เราก็ได้พบพระสงฆ์จากประเทศไทยเราไปอยู่ที่นั่นด้วย เช่นมีพระสงฆ์จากเชียงราย และก็พระสงฆ์จากสุรินทร์ เราก็ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ เห็นคนไทยมาก็ดีอกดีใจกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดมหากันดายง